สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับ หลู่เพี้ยนะครับผม นี่เฮาใจ๊จิ๊นงัวนะครับ สับหื้อละเอียดครับผม พริกลาบของเฮาก็จะมีมะแข่น กระเทียมนะครับ เกลือ ชูรส พริกป่นนะครับผม หลู่เพี้ยก็ต้องมีเพี้ยนักๆ ครับผม แล้วก็มีผักเครื่องหอมต่างๆ นะครับ เนี่ยครับ สูตรนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับผม สูตรของมังกรนะครับ เครื่องในบ่ต้องถามหาครับ หมดครับผม บ่ใส่ก็ได้ หรือว่าจะใส่ก็ได้ครับ เมนูนี้บ่ได้ใส่เลือดนะครับ ขึ้นจื้อว่าหลู่เพี้ยก็ต้องเอาเพี้ยมาเป็นหลักครับผม เดี๋ยวไปทำก๋านก๋นก่อนนะครับ ใส่จิ๊นลงไปครับ จิ๊นตี้เฮาสับนะครับผม ใจ๊จิ๊นงัวครับ ใส่น้ำเพี้ยลงไปครับ นักๆ เลยครับผม เสร็จแล้วใส่พริกลาบลงไปครับผม ก๋นนะครับ นี่เปิ้นฮ้องหลู่เพี้ยนะครับ หันก่อครับ น่ากิ๋นมาก ใส่แต่เพี้ยนะครับ เลือดบ่ใส่นะครับ นี่เป็นสูตรผมนะครับผม เครื่องนั้นเฮาปรุงเรียบร้อยนะครับ จ๋างอย่างเฮาก็ปรุงเอาอีกนะครับผม ใส่เข้าไปแหมนะครับ ก๋นไปเรื่อยๆ ครับ หันก่อครับ จากจิ๊นน้อยเดียวนะครับ ฟูขึ้นมาเลยนะครับผม ก๋นเข้ากั๋นครับ ก๋นไปเรื่อยๆ ครับผม ก๋นไปเรื่อยๆ ความขมบ่ปอ ใส่ดีลงไปครับผม แล้วก๋นหื้อเข้ากั๋นครับ <coughs> น้อ คอแห้งน้อ <coughs> ล้างคอสักหน่อยก่อนครับ ก๋นต่อครับผม เสร็จแล้วใส่ผักเครื่องหอมลงไปครับ ผักไฟ หอมป้อมนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เครื่องหอมบ้านเฮานะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม แล้วๆ ยี่นะครับ อันมันจะบ่ฮ้องว่าหลู่เพี้ยนะครับ ยิ่งเพี้ยนักกว่านี้จะเหมาะนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรผมนะครับ ลองไปทำกั๋นผ่อนะครับ ทำแบบง่ายๆ ครับ แต่เฮาบ่ใส่เลือดครับ กำว่าหลู่เพี้ยก็คือใส่เพี้ยอย่างเดียวนะครับ จิมผ่อเนาะครับ พอดีแล้วครับผม เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนเน้อ มาครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลู่เพี้ยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ขมๆ นะครับเน้อ แก้คาวสักหน่อยก่อนครับ โธ่ สุดยอดครับผม ขมๆ นะครับ อื้อหือ ขมริ้ว มานะครับ มากิ๋นด้วยกั๋น